คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่ากราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว vaper ทุกท่านพบกับช่อง MeeN SIAM Vape สี่สิบแปด กันอีกแล้วครับ วันนี้ผมไม่ได้มาจะมารีวิวน้ำยาเอ่อ Monster Factory Blueberry Cheesecake นะฮะ วันนี้จะมาเรียนรู้การสตีฟน้ำยากัน เคยไหมครับที่บางที เอ่อเราซื้อน้ำยาที่เราชอบมาเนี่ย เมื่อก่อนนะแม่งโคตรอร่อยเลย แต่ตอนเนี้ย แม่งกลิ่นโอ้โหอย่างกับน้ำยาบูดอะฮะ เป็นบ่อยมากผมอะ ซึ่งบางบางทีอะ คือโรงงานอะเขาผลิตมาสำเร็จแล้วแหละ แต่เนื่องจากบางทีมีการขายดีเกิดขึ้นเอาละ ซึ่งผมขอยกตัวอย่างเช่นที่ผมประสบนะ ครั้งแรกเลยคือพันธุ์ไทย อืม พันธุ์ไทยสมัยนั้นเนี่ย ดังเรื่องมะม่วงพิกุลทองมาก ผมเนี่ยเป็นคนเล่น mod pod มาก่อนเหมือนทุกคนไม่รู้อะไรก็ซื้อคอยโรงงานกันไปเฮ้ยพอซื้อน้ำยาเอ่อ พันธุ์ไทย มะม่วงพิกุลทองตอนนั้นนะมันอร่อยมาก รสชาติที่แบบโอเคอ่ะมีแต่คนนับถือ ตอนนั้นเขายังไม่ค่อยมีชื่อเสียงค่อนข้างมาก ทำมาดีเลย ดีจนแบบดีชิบหายอ่ะ แต่ว่า วันหนึ่งพอหมดขวดปุ๊บอ่าเฮ้ยกูต้องเอาพันธุ์ไทยมะม่วงพิกุลทองเนี่ย มามาอีกสักขวดสิ อะไรเงี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยผ่านผ่านองุ่นยาวองุ่น อ่าบินใจอะไรกันมาเยอะแยะมากมายครับอันนี้ผมเข้าใจอยู่แต่บางทีเราเบื่อไงเกิดอาการเบื่อแล้วทีนี้เนี่ย พอขวดที่สองของมะม่วงพันธุ์ไทยพิกุลทองมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบ แม่งกลิ่นอะไรกูทนสูบอยู่ฮะ คิดว่าโอ้โห หรือว่ากูซื้อของปลอมคิดไปกันใหญ่ต่างสรุปแล้วคือขายดีจัด อ่ายอดผู้สั่งซื้อกับยอดร้านขายส่งขายปลีกต้องการมากเพราะว่าอร่อยโดนใจราคาไม่แพงปรากฏปล่อยออกมาเน่าๆฮะ ก็ตามสภาพไปแต่ตอนนี้หลายๆบริษัทเขาพัฒนาแล้วอย่างพันธุ์ไทยเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีถ้าถ้าถ้าเกิดเจอน้ำยาอะไรแบบเนี้ยยินดีส่งกลับมาเลยแล้วเปลี่ยนให้อะไรประมาณเนี้ยแต่ทีนี้เนี่ย หลังจากเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม ช่วงนั้นรู้สึกว่าผมจะเปลี่ยนมาเป็นกล่องบุหรี่ฟ้าละน่าจะเป็นเทสลาสาม Invader เนี่ย เล่นพวกผลไม้ไปจนจนเบื่อฮะก็มาสายขนม ทีแรกก็ไม่ค่อยชอบนะรู้สึกว่าแทงคอ ก็ก็ได้มีการลองตัวแรกที่ลองคือไมโล ผมขอพูดหยาบแต่เหี้ยเลยครับ <laughs> น้ำยาไมโลของมาเลเนี่ยคือกูจะต้องคิดว่าแม่งเป็นกลิ่นแบบเคี้ยวช็อกโกแลตนัวๆนะโอ้โหพอหยดเข้ามาสูบปื๊ดเข้าไปเหี้ยอะไรวะเนี่ย ก็ถือว่าไม่มีคุณภาพแล้วหลังจากนั้นก็เล่นเล่นลองมาเรื่อยๆจนมาเจอรู้สึกว่า ตัวบลูเบอร์รี่ชีสเค้กเนี่ยตอนนั้นอ่ะขายยังยังยังมันก็ขายมานานแล้วล่ะแต่เห็นเขาบอกว่ามันแทงคอหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนผมไปเจอน้ำยาอยู่ขวดหนึ่งมอนอ่ามอนเตอร์อ่ามอนเตอร์แฟคทอรี่อ่าบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนี่แหละ สั่งมาขวดหนึ่งรู้สึกว่ามันมีปัญหาเรื่องกลิ่นเคมีฮะแต่ว่าเนื่องจากระยะเวลาที่มันขายมานานหรือว่าวางไว้ในกล่องนานๆเนี่ยมัน มันทำให้การการสตีฟของเขาอะ คือการบ่มหรืออะไรเงี้ยที่บรรจุในขวดแล้วไม่เจอแสงไม่เจอแดดอะไรประมาณเนี้ย จนมันอร่อยฮะ ก็หลังนั้นก็ติดตามซื้อมันเรื่อยๆนะสตรอเบอรี่ชีสเค้กนี่แตะน้อยมากแตะ แบบด้วยซ้ำไปฮะแทบจะไม่แตะเลย ปรากฏว่าติดใจไปสั่งมาเพิ่มอีก ทีนี้เนี่ยเอาแล้วรสชาติเหี้ยอะไรวะเนี่ย แม่งกลิ่นเคมีออกกลิ่นบลูเบอรี่ออกแล้วเค้กไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาสอนสตีฟไม่ง่ายนะหลังจากโม้มาแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันหลังจากเล่าประวัติมาแล้วไป อ่ะผมจะเทียบสีดูนะนี่คือผมปล่อยทิ้งไว้จนมันนานแล้ว ส่วนไอ้ตัวขวดเนี้ยขวดขวดใหม่ในกล้องมันอาจอ่ะมันจะเห็นใช่ไหมว่าฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ค่อนข้างจะเข้มข้นกว่าเพราะว่าผมตั้งใจทำการทดลองอยู่ สองสาม เดือนเลยนะก็ไม่เรียกว่าไม่ดูดจนลืมเลยอ่ะเอ้ามันก็เห็นนี่หว่าเนาะข้างนี้คือจะเข้มข้นมากอ่ะผมแบ่งแยกออกไปอย่างนี้ข้างนี้คือจะเข้มข้นมากข้างเนี้ยคือขวดธรรมดาที่ผมปล่อยทิ้งไว้ปกติอยากให้พี่ๆน้องได้เห็นที่ไม่เปิดแสงเพิ่มเพราะว่ามันจะไม่เห็นสีน้ำยาฮะอย่างเงี้ยมันเห็นเลยใช่ไหมรู้สึกว่าข้างนี้มันจะเข้มกว่าอ่ะเห็นป่ะ ซึ่งการสตีฟไม่ยากฮะเดี๋ยวผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะอ่าตัวเต็มก็ได้ตัวนี้เก็บไปก่อน วิธีที่ผมจะสตีฟเนี่ยหนึ่งคือ ผมอาจจะปิดฝาน้ำยาให้แน่นๆเลยแล้วผมก็เขย่าอย่างเงี้ยเป็นเวลาหนึ่งนาที หรือมากกว่านั้นเขย่าไปเรื่อยๆฮะแต่มันมันเสียเวลาไงใช่ปะหลังไอโรงงานเขาไม่สตีฟมาให้อ่ะ หลังจากสมมติว่ามันผ่านไป ผ่านไปสัก สองสามนาทีห้าทีสิบนาทียิ่งเขย่ายิ่งดีนะฮะ หลังจากนั้นทำยังไงเปิดพอเนี่ยเขย่าให้มันขึ้นฟองอากาศอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะผมจะขอเปิดขอไฟช่วยหน่อยอ่ะให้มันขึ้นฟองอากาศอย่างนี้เลย เนี่ยจากอย่างเงี้ยให้มันเป็นอย่างเงี้ยเลย พอขึ้นอย่างนี้แล้วทำไงต่อพี่ เปิดฝาฮะ อ่า เปิดฝาเพื่ออะไร เพื่อให้ ก่อนพอเราหลังจากปิดเสร็จใช่ไหมเราก็จะทำการ บีบ บีบที่ขวดน้ำยา บีบเพื่ออะไร เพื่อที่จะเป่า อ่าได้ยินเสียง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไม่ยิน อุ้ย อ่า ได้ยินเสียงฟีฟีไหมอ่า หลังจากที่เราบีบเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ น้ำยามันจะกระเด็นถูกต้องไม่ใช่ พอเราบีบเนี่ย อากาศ อ่า แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่ชี้ก่อน อ่ะ มาต่อฮะ หลังจากเราบีบนะ หลังจากเราบีบมันจะเกิดอะไรขึ้น อากาศที่ที่มันเป็นพวกกลิ่นเคมีที่มันอยู่ในนี้ฮะ มันจะถูกปล่อยออกไป อ่ะ จังหวะเราบีบนะ ผมทำให้ดู สมมติเราบีบปุ๊บ อากาศพุ่งออกไป อากาศ เอ่อ หรือว่ากลิ่นน้ำยาต่างๆที่อยู่ในขวดนี้จะพุ่งออกไป แล้วพอเราปล่อยกลับปุ๊บ อ่ะ ปล่อยกลับ มันจะดูด ซี เอช C อะไรวะ ซี โอ ทู หรืออะไรเนี่ยแหละ ดูดอากาศใหม่กลับเข้ามาในนี้ ให้บีบอย่างนี้ คือเหมือนเป็นการ อ่า ปล่อยกลิ่นเคมีที่เราไม่พึงประสงค์นะฮะ ออกไปแล้วก็ดูดเข้ามา ปล่อยเข้าไป บีบสักสี่ห้าที หลังจากนั้นทำยังไงต่อ ทิ้งไว้เฉยๆฮะ ทิ้งไว้เฉยๆ สักห้าถึงสิบนาที คือทิ้งไว้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะรอให้ถึงห้านาทีแล้วมาดูกันใหม่ หลังจากเราทิ้งไว้ครบแล้วปุ๊บ ทีนี้ทำยังไงฮะ เราก็ปิดฝาอีกทีหนึ่ง แล้วเขย่านานๆเหมือนเมื่อกี้เลย เขย่าไป อืม เหมือนชักว่าวฮะ ไม่ใช่ เดี๋ยวหยาบกู อืม เขย่าเหมือนเดิมเลย เขย่าให้แรงเลยฮะ ผมแนะนำนะ ระหว่างเขย่าเนี่ยเห็นไหม พอหลังเราเขย่าเหมือนเดิม เขย่าไปเรื่อยๆฮะ พอหลังจากเราเขย่าเหมือนเดิมแล้วทำไงต่อครับ ไปหาถุงหรือว่าหากล่องหรืออะไรก็ได้ฮะ ที่มันมีแสงทึบแล้วก็ไม่มีแสงเข้า เพื่ออะไร เพื่อที่จะ ทำให้ตัวปฏิกิริยาเคมีที่มันอยู่ในนี้ที่เขาผสมมา ซึ่ง ซึ่งมัน มันกินได้ เราถึงมาสูบได้ฮะ อะไรประมาณนี้ฮะ เราจะทำอย่างเงี้ย เจ็ดถึงสิบสี่วัน แต่ผมบอกเลยนะว่าสายขนมไม่เจ็ดถึงสิบสี่วันฮะ เป็นเดือนผมบอกให้ ถูกไหม ผมก็เลยได้จำเป็นต้องติติงบริษัทเข้าไปยกใหญ่เลย ซึ่ง ระยะเวลาการสตีฟเนี่ย แต่ละที่จะไม่เหมือนกัน ไอ้แต่ละแบบเห็นไหม เพราะว่าค่าเนี่ยผมตั้งใจทำการทดลองเองเลยนะ สองตัวเนี้ย คืออยากให้คนดูได้เห็นไงฮะ ว่าวิธีการที่เราปล่อยไว้เฉยๆ ไปตากตรงตากแดดต้องทึบแสงนะ กล่องที่เป็นทึบแสง แล้วเราต้องทำอย่างเงี้ยอยู่ทุกวันน่ะ คือผมจะแนะนำนิดนึงถ้าเป็นพวกสายผลไม้ที่เราเจอกลิ่นเคมีอะไรประเภทเนี้ยเราทำแบบนี้เลยฮะ ทำแบบที่ผมทำเมื่อกี้เลยแล้วก็สตีฟไว้อยู่เงี้ยประมาณ สองถึงสาม วันก็สูบได้แล้ว แล้วระดับกลางระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือพวกสายนมสายสตรอเบอรี่อ๋อไม่ใช่สตรอเบอรี่สาย สายพวกสายนมสายโยเกิร์ตนะฮะอะไรประมาณนี้พวกยาคูแบมอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะประมาณ หนึ่งหนึ่งถึงสองสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ยแต่สายขนมต้องมากกว่านั้นฮะ แล้วคุณคิดดูดิผมจะเอาเวลาที่ไหนอ่ะ ถูกปะ ระยะเวลาเป็นตัวสำคัญนะฮะ บางทีเราอยากจะสูบเลยอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าให้ทำวิธีนี้นะฮะ นี่ก็ย่นมาได้ไม่งั้นคุณต้องไปโอ้โหกูซื้อน้ำยามาขวดนึงกว่าจะเก็บตังค์ได้กูต้องมานั่งเขย่ามึงแล้วก็เสียตังค์มาแล้วอะไรเงี้ย คือจริงๆมันสูบได้ฮะแต่รสชาติมันไม่เหมือนเดิมผมนี่ดูดไม่ได้เลยผมบอกเลยเป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องน้ำยาสายขนมมาก หลายๆเจ้ามันจะรำคาญกูแล้ว อ่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะ เป็นคลิปที่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่า วิธีการแก้ไขเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงนะ และสำหรับนักรีวิวเองอย่างตัวผมผมบอกเลย กูมีจรรยาบรรณครับ อย่าเอาประเด็นถกที่คุณแบบจะเอาชนะมาใส่ผม ถูกนะ คือเอาง่ายๆอยู่ใครอยู่มัน เป็นวิธีการแนะนำฮะไม่ใช่บอกให้ทำตาม เลยเดี๋ยวนี้เลยใครจะไม่ทำก็ได้เรื่องของคุณ แต่พี่ๆน้องในเพจผมหลายๆคนในกลุ่มผมยังไม่รู้อะไร พวกนี้ก็เอามาแชร์แชร์กันคือทุกคนเนี่ยคือเพื่อนผมไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนๆพี่ๆน้องไม่ว่าจะเป็น หลักๆก็จะมีพี่บรรจงเจ้านัทณัฐพงษ์อะไรเงี้ยพี่เบสน้องโจ้อะไรก็ว่าไป หลายๆคนก็มาเจ้ายังโอมอะไรเงี้ยไม่ใช่ยังโอมนักร้องนะนี่ยังโอมน้องกู เจ้าโอมอะไรประมาณเนี้ยคือปรึกษากันหมดครับทุกคนไม่ชอบแนวไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหม เพียงแต่ว่าเอ้ย ตรงนี้ผมไม่ดีแล้ววะพี่เฮ้ย พี่ถามอะไรดีหาตัวนี้หาตัวนั้นให้พี่ตัวไหนคือ กลุ่มผมมารักกันบอกให้แล้วถ้าจะมาแบบว่าปั่นหัวปั่นประสาท ไม่รู้นะทัวร์ลงนะ <laughs> อ่ะก็ขำๆเล่นๆไปสำหรับวันนี้MeeN SIAM Vape สี่แปดขออนุญาตลาไปก่อนครับทำไมต้องลาไปก่อนเพราะว่าม้ามันนาที่หลังพาม ไปแล้วบ๊ายบาย กดไลค์กด subscribe ขึ้นเลยนะจุ๊บจุ๊บ